พอแล้วพอแล้ว กินผักเลย อร่อยไหม
เนี่ย
อร่อยไหม
ผัก พี่จะเขายอมกินไหมพี่ตั้งใจเขายอมกินไหม
เขาก็ ต้องไปถามเขาว่าเขากินไหม
ต้อง ถาม
ใช่
คุณลิงก็ต้องถาม
อ่ะกินต่อเร็ว
เรื่อง
นี่ ตั้งถ่ายวิดีโอไว้นะ
ทำไมมีผักเยอะแยะ
อ้าวก็น้องนี่จะกินผักนี่นา เร็วสิ เดี๋ยวพ่อทำมาให้แล้วนะ พี่นินครับ พี่นินครับ อ่ะโอ้โหหล่นใส่พ่อด้วยโอ้ย
ต้นกับพนอ
ครับพี่นินตักดีๆนะพี่นินตักแล้วพี่นินก็เอาเข้าปากดีๆ อ่ะนี่อ่ะ ตักกินเองครับพี่นิน
ทำไมพนกใบผักมันตะเกียบยากยากใช่ไหม
ใช่ผักเนี้ย
เนี่ยแต่ก็ไม่มีอยากเห็นจริง ผักต้นพุตูผักพุตรง ต้อง
พ่อทำให้ก็ได้อ่ะนี่อ่ะ นี่ครับอ่ะนี่ให้ดูนี่ มีผักไหม นี่คนเนี่ยมีผักนะมีผักนะอ้าว
ไปสีเส้นดินนั่นแหละ
ใช่อ่ะ
ที่ฉันดีไทยดีค่ะ
อะไรอ่ะ
ดุม
ไม่ทานเหรอ แบบพี่นัดดาเขาก็ทานพี่ตั้งใจก็ทาน
อิ่มแล้วค่ะ
เอาผักเข้าไปด้วยนี่ไม่มีผักพ่อโชว์ช้อนผักไม่หายไปทุกคนก็ คิดว่าน้องนีนไม่ได้กินนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นี่ ทุกคนครับผักยังคาช้อนอยู่นะครับดูสิน้องนีนจะทานไหมนะ อ่ะนั่นน่ะอ่ะ ยังเหลืออีกหนึ่งชิ้นนะครับนี่ อายเขาไหม ขากล้องเลยนะ
น้ำน้ำน้ำ
เก่งมาก
น้ำน้ำ
นี่ให้พ่อทำให้อ่ะ แล้วกินหน่อยเดียว ไม่ได้นะ หรือเปล่า ผักไง อ่ะจะกินผัก
กัดทานผักเนี้ย
เอาสิเอา <laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอเด็ดผักกินเอง นี่ครับนี่นี่นี่ในกองเห็นผักนะอ้าว ตักกินเองไหม
ผักถั่ว
ผักตำลึงไหนพูดสิ ผักตำลึง
บายแข็งแรงแล้ว บายจงดู
โอ้ยอ้าว ยังอัด
บายบายบาย
วิดีโออยู่นะ กินบะหมี่กับอะไรครับ
ผัก
เก่งมากครับ
น้อง
แกล้งพ่อเย้ว อ้าว นี่ครับทุกคนครับ นี่มีผักนะในช้อนนี้นะครับ
ให้ลอง
พี่นีน
ให้ทุกคนกินหน่อยได้ไหม
ทุกคนอยากทานผักกันไหมเป็นเด็กเด็กเด็กทานผักกันได้ไหม ได้ไหมครับ
ได้
งั้นน้องนินทานโชว์ทุกคนนะครับเป็นตัวอย่างนะครับ
โด
นะ ทานไหม งั้น ให้ทานแล้วนะคุณพ่อทานดีกว่านะน่าทานที่สุดเลย เอ้ย เอ๊ะ เร็ว สรุปไม่ทานใช่ไหมพ่อจะได้
อิ่มไหมครับอิ่มไหมครับ
อิ่มจริงหรือเปล่าครับ
จริงๆครับ
และให้คุณพ่อทำซะตั้งเยอะเลย หาทานแค่อีก2คำครับอีก2คำ เอ้ย น่าเกลียดใครเขาไม่เลอใส่กล้องกันไม่เอาครับเอาเร็ว
ไม่ ที่แดงเลยไทย
งั้นพ่อไม่เอาคลิปให้พี่นัดดาดูนะ อีก2คำเอาให้แค่ผักหมดเนี่ยเส้นไม่ต้องหมดก็ได้ครับเพราะพ่อรู้ว่าหนูทานไปเยอะละ ทานทั้งไส้กรอกพี่นัดดาให้มา
ได้กับกินเป็น
ใช่ครับแล้วก็ทานกลับมาทานขนมปังอีก1ชิ้นใหญ่ๆแค่นั้นอีก1คำ เท่านั้นเอง
รถขายเร็วพ่อค่ะ
ถ่ายแล้วถ่ายอยู่เนี่ย เก่งมาก
อันบะขากัน บ้าเบิร์ใช่ไหม
ใช่หมดเกลี้ยงยังครับ
ทานหมดนะครับ
โอเคเก่งมากครับบอกสิ ทานผัก ทานผักอร่อยไหมครับ
อะไรครับ
อยากให้เด็กๆทานผักไหมครับ
อยากให้เด็กๆทานผัก
ทุกคน
จะได้แข็งแรง
จะได้แข็งแรงทุกคนก็ทานผักได้แบบน้องนีนใช่ไหมครับ
จ้าครับ
โอเคบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
นี่นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ส่งจุ๊บ โอเค นีนครับ น้องนีนครับ
ครับ
กินข้าวเสร็จก็ต้องทำอะไรครับ
ล้างจาน
ล้างจานเก่งมากครับ ล้างเองเลยใช่ไหมครับ กินเองล้างเองนักเลงพอใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
กินผักแล้วเก่งอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ครับ
<laughs> เก่งมากๆเลยครับ สะอาดยังครับช้อนสะอาดยังครับ สะอาดแล้วล้างส้อมด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ล้างส้อมด้วยครับ สะอาดแล้ววางไว้ก่อนครับ ล้างส้อมด้วยครับ ส้อมสะอาดยังครับ
นะครับ
สะอาดแล้วล้างถ้วยด้วยครับ
ล้างหู ล้างก้นจานด้วยล้างก้นจาน ยา
สะอาดยังครับสะอาดแล้วก็ล้างน้ำเปล่าครับ พ่อเปิดให้ครับ อันนี้มาให้พ่อครับ เอาฟองน้ำให้คุณพ่อครับ เก่งมากครับ อันนี้ไม่เป็นไรครับอันนี้เดี๋ยวคุณพ่อจะจัดการเองครับ ทีละชิ้นครับทีละชิ้นล้างแล้วคว่ำทีละชิ้นครับ ทีละชิ้นครับ ช้อนก่อนครับช้อนอย่างเดียวก่อนครับ ไหนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังไม่สะอาดเลย ทีละชิ้นลูกเวลาล้างนะครับ หยิบทีละชิ้นเห็นไหมแล้วนี่ไปคว่ำ ไปเสียบไว้เก่งมากครับ สะอาดยัง ไหนก้นสะอาดยังไม่ล้างก้นเลย ไหนพ่อขอดูหน่อยเก่งมากเลยนะไหนพ่อขอดูหน่อยนี่ไหนล้างเสร็จยัง ตาความได้
ก็ยัง
เก่งมากครับ โอเค เสร็จยังครับ
เสร็จแล้วครับ
พอเช็ดมือครับ
เราค่อยเอาไว้ครับ
แล้วก็ยกใส่ถังขยะด้วยนะครับ เก่งมากครับ หันมาบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายครับ